ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 แรม 7 ค่ำ เดือน 7 ปีขาล ตรงกับวันโยคะสากล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานที่ติดต่อเจรจาจะไปได้สวย ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี จะได้มีการพบปะสังสรรค์ สัมมนา หรือได้ร่วมประชุมกับผู้ร่วมงาน คู่ค้า ซึ่งจะมีผลประโยชน์ และความก้าวหน้าทางการงานรออยู่ข้างหน้า คุณมีโชคดีทางด้านการงาน และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงาน การเงิน รายได้จากงานที่ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวจะโดดเด่น คุณจะทำเงินได้ดีจากงานศิลปะ หรืองานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตาม คุณจะใช้เงินเก่ง และใช้เงินตามอารมณ์มากเกินไป วันนี้จึงควรยับยั้งชั่งใจให้ดี ก่อนจะจ่ายออกไป เพราะมีเกณฑ์ที่เงินจะขาดมือ เพราะความฟุ่มเฟือยได้ค่ะ ความรักและครอบครัว ระวังการอกหัก คิดมากในรักที่ไม่สมหวัง ซึ่งบางครั้งคุณก็เจ็บปวดจนเกินจริง ทั้งที่ยังมีหนทางกลับมาคืนดีอยู่ แต่วันนี้คุณจะรู้สึกสูญเสีย ขาดในสิ่งที่เคยมี และโหยหามันจนไม่เป็นอันทำอะไร ยังไงก็ดึงสติกลับมาหน่อยนะคะ สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุรี เสริมความเข้าใจ ความเมตตา มิตรภาพ ความรัก และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้ต้องออกทำงานภาคสนาม บางคนจะต้องเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่คุณก็จะมีความกระตือรือร้นที่จะได้ทดลองอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำ แม้ลำบากก็ไม่ถอย จะได้ใช้ไหวพริบและจินตนาการของคุณในงานที่ทำอยู่อีกด้วย การเงิน วันนี้ยังต้องรอไปก่อน คุณไม่มีดวงในการเสี่ยงโชค หรือแม้แต่เงินที่คาดหวังว่าจะได้ ก็จะยังไม่ได้ตามที่หวัง หากมีเจ้าหนี้ คุณจะค่อนข้างเครียด เพราะยังหมุนเงินมาจ่ายไม่ทัน ระวังจะต้องเสียเงินทองจำนวนมาก ไปกับการเข้ารับการรักษาพยาบาลไว้ด้วยนะคะ ความรักและครอบครัว คนที่เคยมีประสบการณ์ในความรักที่ไม่ดี จะรู้สึกว่าจิตใจของตนเองด้านชา จนเหมือนไม่สามารถรักใครได้อีกแล้ว แต่ขอให้อย่าสร้างกำแพงขังใจตนเองไว้นะคะ ความรักที่ดีไม่ต้องตามหา แต่ขอให้พิจารณาอย่างรอบคอบก่อนที่จะรัก สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมโชคลาภและความราบรื่นในการบริหารการเงิน ปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความรักสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน ระวังอุบัติเหตุในการทำงาน ยิ่งงานที่เกี่ยวกับเครื่องจักร หรือการขับขี่โดยสาร การส่งของ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะมีเกณฑ์เกิดเหตุไม่คาดฝันได้ อาจจะรวมถึงการทะเลาะวิวาทในระหว่างทำงาน ที่ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันอีกด้วย ใจเย็นๆ อย่าประมาทนะคะ การเงิน การเงินของคุณคล่องมือสะพัดดีมาก รายได้ส่วนใหญ่มาจากกิจการขนาดใหญ่ หรือธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศ คุณมีผู้สนับสนุนช่วยเหลือทางด้านการเงิน และยังดูเหมือนจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมด ความรักและครอบครัว ความไม่เข้าใจกัน ปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกวันนี้ คุณและคนรักจะสามารถผ่านพ้นความไม่เข้าใจนั้นได้ด้วยความรักและความตั้งใจในการรักษาชีวิตรักเอาไว้ ทุกอย่างกำลังจะเป็นไปด้วยดี ส่วนคนโสด คุณทิ้งอดีตที่เจ็บปวดได้อย่างเด็ดขาด และพร้อมแล้วที่จะตามหาคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความขยันขันแข็ง ความกระตือรือร้น และกำลังใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความรักมั่นคง ความช่วยเหลือดูแล เป็นที่รักใคร่และมีเสน่ห์ เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้ให้ใจถึงถึงหน่อยนะคะ เพราะคุณจะโดดเด่นในด้านไอเดียที่ไม่เหมือนใคร แต่ก็มักจะปอดเวลาที่ลงมือทำจริง เพราะกลัวความล้มเหลว เหมือนความสำเร็จลอยอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว เพียงแค่คุณเอื้อมมือไปคว้าไว้เท่านั้น การเงิน คุณจะรู้สึกว่าการเงินของคุณมีเข้ามามากขึ้น คล่องตัวขึ้น ถึงจะยังมีรายจ่ายมาก แต่ก็มีเข้ามาอย่างไม่ขาดมือ คุณจะเริ่มมีเครดิตทางการเงินที่ดีขึ้น หากมีวินัยทางการเงิน คุณจะยิ่งมีเงินเข้า และมีเงินเก็บมากขึ้นค่ะ ความรักและครอบครัว บุคลิกที่ดูเข้มแข็ง แต่อ่อนโยนของคุณมัดใจคนจำนวนมาก จึงไม่แปลกที่จะมีคนเข้ามาทอดสะพาน หรือขายขนมจีบคุณมากในวันนี้ ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว ความรักต้องการการใส่ใจ เพิ่มความโรแมนติกให้แก่กันและกันขึ้นอีกสักนิด วันนี้จะเป็นวันที่มีความสุขอย่างมากของคุณค่ะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมอำนาจวาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน มิตรต่างเพศจะช่วยเหลืออุปถัมภ์ทางด้านการงานของคุณ คุณจะกระตือรือร้นเป็นพิเศษ เพราะได้ร่วมงานกับคนที่คุณถูกใจ โฟกัสที่งานให้ดีนะคะ อะไรดีๆก็จะตามมาค่ะ การเงิน ความสามารถในการบริหารเงินของคุณจะมีศักยภาพเต็มที่ คุณหมุนเงินเก่ง และทำเงินได้มากในงานทุกแขนง ทั้งยังจัดสรรเงินเพื่อต่อยอดธุรกิจได้อย่างโดดเด่น เป็นที่พอใจ มีรสนิยม ไม่สุรุ่ยสุร่าย มีเงินเก็บเพิ่มขึ้น ความรักและครอบครัว ความรักครั้งเก่าจะหวนกลับคืนมาให้คุณนึกถึง และดื่มด่ำกับความหวานเมื่อครั้งอดีต บางคนอาจจะได้กลับมาคบกันใหม่อีกครั้ง ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว วันนี้มีเกณฑ์ได้กลับไปยังสถานที่แห่งความหลัง ได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่าที่รักใคร่กัน สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเคารพรัก สง่าราศี ความผ่องใสน่ามองต่อผู้พบเห็น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมชื่อเสียงเกียรติยศ ความน่าเกรงขาม และความเคารพ เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน มีเกณฑ์ได้เพิ่มเงินเดือน เลื่อนขั้น หรือได้รับความสำเร็จในงานที่ทำอยู่ มีชื่อเสียงอย่างกว้างขวางขึ้น ขอให้ตระหนักไว้ว่า ความซื่อสัตย์คือจุดเด่นที่จะทำให้คุณได้รับความไว้วางใจ จึงควรรักษาคุณธรรมด้านนี้ไว้ให้ดี งานที่ทำอยู่ไม่ว่าแขนงใดจะมีความมั่นคงมากขึ้น การเงิน งานเฉพาะด้านที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญ จะทำเงินให้กับคุณมากเป็นพิเศษในวันนี้ และคุณมักจะชอบทำงานคนเดียว เก็บเงินคนเดียว ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ทำให้มีเงินเก็บ การเงินไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ความรักและครอบครัว คุณรู้สึกสบายๆในเรื่องเกี่ยวกับความรัก ไม่ได้จริงจังกับใครเป็นพิเศษ หรือที่เคยมีปัญหากันกับคนรัก ก็จะคลี่คลายปัญหาลงได้ในวันนี้ บางคู่ก็เลือกที่จะให้อิสระแก่กันและกัน คุณมีเสน่ห์มาก แต่ก็ยังอยากจะอยู่อย่างสบายๆไปก่อน สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความสำเร็จ บารมี วาสนา ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานติดต่อประสานงานราบรื่นดี มีเกณฑ์ได้พบกับหุ้นส่วนที่ถูกชะตากันอย่างมาก และร่วมงานกัน มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า คนที่ทำงานประจำจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานเพศตรงข้าม ที่ห่วงใยคุณด้วยความจริงใจ งานประเภทจับเสือมือเปล่าได้ผลดีและโดดเด่นค่ะ การเงิน คนที่เริ่มธุรกิจใหม่ในวันนี้จะได้รับรายได้ที่ดีกว่าธุรกิจเดิมที่เคยทำ คนที่เล่นหุ้นบางทีก็ต้องตัดใจจากหุ้นตัวที่ขาดทุนมานาน แล้วเริ่มต้นกับหุ้นตัวใหม่ที่มีอนาคตมากกว่า ส่วนมากแล้ว วันนี้คุณพร้อมที่จะมองหาช่องทางรายได้ใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม และคุณจะพบช่องทางนั้น ความรักและครอบครัว อย่าเอาแต่คิดมาก ไม่มั่นใจในตนเองหรือคนรักของคุณ สถานการณ์ต่างๆ จะคลี่คลายของมันเอง ต่อให้คุณคิดจนหัวระเบิดก็เปล่าประโยชน์ คนโสดเพิ่มความมั่นใจขึ้นอีก เมื่อคุณมั่นใจก็จะสดใสและน่ามอง สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน ไม่ว่างานอะไร คุณตั้งใจทำอย่างเต็มที่ และด้วยความตั้งใจนั้น จะทำให้คุณได้รับผลสำเร็จในงานอย่างน่าภาคภูมิใจ หากยังไม่เห็นผลกำไรในวันนี้ ก็จะต้องมีผลที่ดีตามมาในอนาคตอย่างแน่นอน และความซื่อสัตย์คือสิ่งที่โดดเด่นที่สุด ที่จะทำให้คุณเป็นที่ยอมรับในสายงานของคุณ การเงิน การใช้จ่ายเงินในวันนี้ต้องรู้จักประมาณตน ยินดีในสิ่งที่มีอยู่ ไม่ฟุ่มเฟือย มีเกณฑ์ที่การเงินจะพลิกผัน เกิดโชคลาภจากสิ่งที่ไม่คาดหวัง บางคนจะได้รับเงินที่รอคอยมานานจนเลิกหวังไปแล้ว แต่หากสิ่งใดที่หวังไว้มากๆ มักจะยังไม่ถึงเวลาที่จะได้ ความรักและครอบครัว วันนี้อยากจะสงบศึกในบ้าน หรือคนรักที่มีเรื่องกินใจกันอยู่ อย่าเพิ่งตัดรอน หรือเดินหน้าในเรื่องความรักในวันนี้ เพราะคุณเหนื่อยล้าเกินไป และการตัดสินใจยังไม่ดีพอ และให้ระวังเรื่องความเจ็บป่วยของคนในบ้านไว้ด้วยค่ะ สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี เวลามงคล 16:30 น.ถึง 18 น.ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ